ตรงนี้นะคะ ถ้ามันไม่ได้เป็นทิศทางของที่ว่าเตียงต้องหันมาทางนี้ ก็จะทำเป็นเหมือน เหมือนโต๊ะ แต่ไม่ใช่โต๊ะแบบว่าตันๆนะคะ จะเป็นเหมือนโต๊ะแบบยาว มาแบบนี้เลย เพราะว่า จะได้ทำงาน วางทีวีหรือวางอะไรตรงเนี้ย แบบอเนกประสงค์เป็นทางยาวนะคะ แล้วเวลาเราตั้งกล้องเนี่ยแสงก็จะเข้ามาพอดี ก็จะทำให้หน้าเราสดใสในกล้องไม่มืดมาก แต่ลมเย็นมากเลย
หน้าก็จะเป็นประมาณนี้สิ แข็งไหม
เนี่ยเห็นไหมออกจะสวย
อืม นี่นะฮะ ข้างนอกเป็นแดดข้างในก็จะเป็นนี้ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผม เมื่อกี้มี น้องคนหนึ่งนะครับขับรถผ่านมาทางหน้าบ้าน แล้วก็มีวัว มีวัวนะฮะวิ่งตัดหน้า น้องเขาก็เลยล้มนะฮะ สารนะครับ เดี๋ยวน้องเขาจะขึ้นรถพยาบาล แล้วก็มีโชคดีนะครับได้รับคำแนะนำจากเพื่อนบ้านนะครับเป็นพยาบาล นะเป็นพยาบาล บ้านอยู่แถวนี้ก็เลยมาให้คำแนะนำในการเรียกรถพยาบาลว่าควรจะเรียก รถพยาบาลนะครับ ดีกว่าไปส่งนะครับเพราะนี่ขึ้นแล้ว มากันสี่คนเลยนะ เอฟ ซี Basic Life Support อำนาจเจริญ กู้ภัยนะฮะมอเตอร์ไซค์คันแดงนะครับ คันแดงอยู่หัน
ทะเบียนคนนี้บ่ครับ
อ่า ลงท้ายด้วยศูนย์เจ็ด
เพราะว่าครับเพราะว่าสิได้ไอ้ใช้พรบรักษาเพิ่น
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ ก็วันนี้อัปเดตนะฮะความคืบหน้าเมื่ออ่าเพราะว่า อ่าติดธุระนะฮะ ตอนนี้ห้อง โถงนะฮะห้องอเนกประสงค์ห้องประชุมห้องอะไรก็ว่าไป ตรงนี้เนี่ยเสร็จแล้วปูพื้นเสร็จแล้วนะฮะ ปูเรียบร้อย แล้วก็ฝ้าก็เรียบร้อยแล้ว เหลือ อ๋อพี่ทุยวันนี้จะเก็บงานนะฮะจะเก็บงานก็คือผนังที่ช่างคนเก่าเนี่ยเขา เขาฉาบเนี่ยยังยังไม่โอเคเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าพี่ทุยก็จะฉาบใหม่ให้ได้ให้ได้แนวให้ได้ระดับนะฮะ เอ่อ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะฉาบใหม่ ก็มีอุปกรณ์ในการปูพื้นปูพื้นไม่ให้เปื้อน แล้วก็ฉาบ ห้องนี้ ฉาบเสร็จแล้วก็จะเรียบแบบนี้นะฮะ เอฟ ซี เรียบแบบนี้นะอันนี้เก็บงานเรียบร้อยแล้ว เอา ฉาบ สามเหลี่ยมเนี่ยวางทาบเนี่ยก็จะไม่ไม่โค้งไม่โก่งนะฮะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว นี่ฮะ ตรงนี้นะฮะ <coughs> นี่ประมาณนี้ ต้องตั้งฉาบไปทีละนิดนะครับ เอฟ ซี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่ทุย
จับเชียงครับ
จับเฉียง อ๋อเฉียง
จับเชี่ยม
จับเชื่อม จับเชื่อม จับเชื่อมให้ได้มุมใช่ไหมพี่ทุย ได้มุมไปอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ได้ ความตรงแล้วก็เหลี่ยมด้วยครับ
เหลี่ยมความตรงอะไรต่างๆ
เวลาเราฉาบมันจะเหลี่ยมสวย
แล้วก็ฉาบ อันนี้คือช่างคนเก่าเขาทำไว้เขาก็ฉาบแบบว่าเป็นโครงคร่าวๆ เขาคือช่างคนเก่าเนี่ยเขาก็บอกผมอยู่ว่าเขาไม่เคย ทำอิฐมวลเบามาก่อน ในตอนที่เขาบอกเขาก็คือ เริ่มที่จะก่อแล้วแต่เขาก็บอกว่ามีเพื่อนที่มาด้วยเนี่ยเขาเขาพอพอทำได้ แต่บางคนก็ไม่ยังไม่ถนัด พอทำไปทำมาแล้วเนี่ยคือการก่อเนี่ยมันก็เลยได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลย มีหลายจุดที่มันไม่โอเคก็เลยบอกให้ช่างเขา หยุดไปก่อนแล้วก็ให้พี่ทุยมาแก้งานในส่วนของเรื่องราคาต่างๆเนี่ยผมก็ได้ตัดส่วนของ ที่เป็น ส่วนเกินขึ้นมานะออกไปนะครับเพื่อที่จะเอามาซ่อม ซ่อมงานนะฮะตอนนี้ ในส่วนของห้องนอนปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะ เอฟ ซี เนี่ยปูกระเบื้องเสร็จแล้ว ผม ผมไม่แน่ใจว่า เอ่อ ช่วง หน้าร้อนเนี่ยมันจะเย็น มันจะเย็นขึ้นไหมแต่ตอนนี้คือเย็น มันเย็นนะ เอฟ ซี เข้ามาข้างในเนี่ยเย็นเลยแต่อากาศข้างนอกอาจจะร้อน อาจจะเป็นเพราะอิฐมวลเบาหนึ่งชั้น สองชั้น คือ อิฐมวลเบาตัวนี้จะบังแดดหนึ่งชั้นละอันนั้นก็ชั้นที่สอง แล้วก็มีซีเมนต์บอร์ดอยู่ข้างบน แบบหนาแปดมิล กันความร้อนจากข้างบน แล้วก็ฝั่งนี้มันเป็นฝั่งทิศตะวันออกจะเจอแดดแป๊บเดียว แล้วก็ตะวันตกอยู่ฝั่งนี้นะฮะ ก็จะบังแดดได้นานห้องนี้ก็กันความร้อนอีก ตรงบริเวณนี้ก็เลยเย็นๆนะเปิดพัดลมเนี่ยเย็นเลย เย็นมาก ห้องน้ำนี่ก็เดี๋ยว จะได้น่าจะได้ปูพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้เพราะวันนี้จะไปซื้อ กระเบื้องนะฮะ วันนี้จะไปซื้อกระเบื้องห้องน้ำ พี่เบียร์ คิดถึงบ้านไหม
คิดถึง
คิดถึง <laughs> เอาไงดีกว่าๆผมจะกลับบ้านก็ค่อยไปด้วยกันก็กลับไปด้วยกัน
เดี๋ยวก็กลับมาก่อนก็ได้
กลับบ้านไปนะครับไปประมาณวันสองวันนี่แหละ โอ้ใช่เลยเดี๋ยวให้กลับบ้านพร้อมกันฮะ เพราะว่าน้องเมย์เขาจะต้องไปเจอหมอ วันต้องกลับไปที่จำปาดงนะฮะ ไปจำปาดง พอไปจำปาดงหาหมอไปตรวจ ไปตรวจครรภ์เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เส้นเลือดของน้องๆนะฮะผมเป็นหมอเฉพาะทางให้ เอฟ ซี ดูความคืบหน้านะฮะ เอฟ ซี นี่คือห้องห้องนอน แล้วก็ฉาบเรียบร้อย ห้องน้ำ กะว่าให้อยู่แบบยาวๆเลยนะ เอฟ ซี โอ้ถอดรองเท้าแล้วรู้สึกดีมาก
งานไงเลย
น้องเมย์มาพอดี พี่บอกพี่เบียร์พี่ทุยว่าเราจะกลับจำปาดง
พี่คุยจะกลับด้วยเหรอ
อ่ะไม่ให้แกกลับเหรอ
ไม่ให้
ไม่ให้กลับ
<laughs> เขาจะมาอีกทีตอนไหน
จะพอดีครับเพราะผมต้องไปฉีดยามาอยู่สองวัน
อ๋อ โอเคพอดีแล้วก็ไปหาหมอพอดี
อ๋อ อ๋อเมย์ไปหาหมอแล้วก็กลับมาพร้อมกันอีกทีหนึ่ง
เนาะ ไปพักผ่อนให้เจอหน้าเมียก่อน เออ ได้ค่าลงค่าแรงแล้วก็ไปให้ที่บ้านใช้ สักวันสองวันเราค่อยกลับมานะฮะ
พอพอพอดีเลยเมย์ย้ายของขากลับ ได้ได้คนช่วยยกแหละ
เออยกช่วยกันพอดีเนาะวันนั้น ยกขึ้นแล้วกลับมา
ยกทั้งของทั้งหมาค่ะ <laughs> ให้เบียร์บอกกราฟ
โอเคก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อกระเบื้องเนาะเมย์เนาะ
ใช่
ไปะ
วันเนี้ยจริงๆเมย์รอ รถเข็นอะ แต่เขามาส่งบ่ายแก่ๆเลยเดี๋ยวมันจะไม่ได้ไป
อ๋อ อืม
เลยไม่ทัน
บ่ายแก่ๆ จะรอไหมหรือว่าจะไปเลย หรือว่าจะรอ
ไม่รู้
รอก็ได้
รอก็ได้เนาะเพราะว่าไม่ค่อยอยากเดินมาก
รอก็ได้ อืม โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อ ถ้ารถพ่อมาเดี๋ยวรถเอารถพ่อไปซื้อยิปซัมบอร์ด
อืม
โอเคเป็นไงบ้างห้องสีเข้ากับ
ห้องก็ ห้องก็เรียบร้อยขึ้นนะคะ
เย็นไหม
เย็นมากแล้วก็ห้องห้องน้ำก็
นี่ฮะ
ปูกระเบื้องแล้วก็ปูผนังหมดเลยคือเต็มปูผนัง
อืม มองออกไปก็จะเป็นวิวประมาณนี้นะฮะ
เดี๋ยวทำ ทำสวนสวยๆเห็นก้อนเมฆฟ้าๆนะตรงช่วงนี้ แล้วก็แดดแดดส่องดี